นะ วันนี้ผมก็พามาปักเบ็ดอีกเช่นเคยครับคลองใหญ่บ้านเราครับ สภาพใหม่ครับ คลองใหญ่หลังจากน้ำท่วมครับ รอบนี้จะใส่รอบที่สองนะครับที่ผมจะมาใส่ ครับ เหยื่อก็จะเป็นลูกปลากับ ไส้เดือนนะครับไส้เดือนจะหาข้างแถวข้างฝั่งกันครับ ครับเราปักไว้ตรงนี้สักหลังครับเดี๋ยวผมจะล่องไป ทางข้างล่างนะครับ เฮ้ยมีปลาด้วย ปลาออกจากฝั่งเนี่ย นะเมื่อกี้ปลาไม่รู้วิ่งออกจากฝั่งครับเมื่อกี้ อันนี้จะเป็นลูกปลาครับเอามาสองหลังเลยเอามาอีกหลังนึง ไม้สวยอยู่โน้ตเกี่ยวมาเลยตัวหนึ่ง ครับนะ เดี๋ยวลูกปลาก็ดีนะครับ ก็ปักแค่ ให้ปลาว่ายน้ำได้นะครับไม่ต้องจมมากครับ หมายก็ประมาณนี้นะครับนะ ของใหญ่บ้านผมเองครับ จะปักไว้สักสองหลังครับตรงนี้ ผมก็จะลองไปข้างล่างครับผม นะเหยื่อก็เป็นลูกปลากระดีนะครับ ไปครับผม
จับได้อยู่ ข้างๆมีแม่ตะเคียน แล้วก็ใส่มาถึงนี่แล้วแต่ว่านี่
เจี๊ยบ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 มันหมาน
ได้เหรอ ได้เหรอ
ใช่
โอ้โหเฮียลืมมีดมั้งเนี่ย มีด วางไว้ไหนเนี่ย
มีแล้ว
ฮะ
ถึง
ถึงไม่จอบมา ต้องใช้แล้ว
นี่ข้างหลังแล้วปะ
ใช่ไหม ไม่ใช่มันติดพันไม้ป่ะ ป้าเลยนะ
ว่า ไปดู เดือนนี้
ก็วิ่งอยู่เนี่ย
เดือนนี้ไปดู
ใช่ไหม
โอ้
ขาดแล้ว
อืม เดี๋ยว
ของแค่มันพันศอกอย่างนี้ มันลงขาวอะดิ
ไปตีหมู
ที่สวยไปตรงนี้
น้ำแตกเลย
ฮะ
น้ำแตกที่แบบเลย
ตายเหรอ ทางนู้นน่ะ ช่องนู้นล่ะ
ทำลากไข่ มันต้องมีเชือกท้ายเนาะ
ฮะ
มันต้องมีเชือกท้ายปักมัดไว้
เออ
มันหลุด
มันถอนเนาะ
โอ้สุดยอดกว่าจะได้แต่ละหลัง ถึงบ้านเราพอดี
แต่โล่งๆนี้แม่งมีโอกาสถอนนะถ้าหลวมเนี่ยถ้ามันโล่งอ่ะถ้ามันติดนะ
ครับนะเราจะต่อครับ
ครับนะ แล้วก็มาทางไหนเก่าที่งวดที่แล้วมานะครับที่มาทริป EP ที่แล้วนะครับ ปัก ปลาดุก หนังน้ำท่วมนะครับก็จะข้ามมาอีกฝั่งนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง ตรงข้ามกับหัวสูบน้ำประปานะครับ นี่จะเป็นใต้สะพานนะครับผม เหลือเบ็ดอยู่10หลังครับ น่าจะปักแถวๆนี้ครับ หมดนะครับ
ได้อยู่10 หลัง ก็พอ
รับชมครับผม
ตายแล้ว พอได้อยู่ ได้ ต่อไป
คันเบ็ดหายเนี่ย ของ ไส้เดือนไส้เดือนเสียง จะสนุกตอนคืนนี่ ถ้ามีปลาดุกกินไม่กินทั้งคืน
อืม
แล้วต้องขยันส่องไฟด้วยนะ
เอาละลูกปลา
ครับนะ ตอนนี้ก็ เก็บไส้เดือนทั้งหมดเลยครับลูกปลาพอแล้วครับลูกปลาได้ประมาณ10 กว่าหลังนะครับ มันไส้เดือนครับเฉยโดนปลาดุกนะครับ ครับนะ นี่เบ็ดเราหมดแล้วครับ ตักไป ทั้งหมดประมาณ30หลังครับตรงนี้มีทั้งลูกปลาไส้เดือนนะครับ ปะปนกันไปนะครับแล้วคืนนี้จะเวลาทุ่มกว่าแล้วมายามครับผม คือครับ
ครับนะ แมวหายเหรอ กำลังออกไปยามเบ็ดครับเอาปืนผ่าไปด้วยครับจะยิงกบกันนะ เผื่อเจอกบนะครับนี่ ครับนะมาถึงหมายแล้วครับ มายามกันนะครับว่าตรงนี้ปักไว้3หลังนะครับจะโดนตัวไหม ลองไปดูข้างล่างครับนะ เฮ้ยปลาช่อนปลาช่อน โดนปลาช่อน ครับโหหลังแรกก็หมานนะครับ ลูกปลาครับ ก็ดี เฮ้ย กบครับเดี๋ยวผมจะยิงกบกบโดนน้ำเลยครับ ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่ นะฮะ ให้พี่เขยลงมาช่วยครับ ครับนะเห็นตัวไหมครับปลาช่อน เกินเลยเว้ยเกินเลย สวยครับ
อิ่มเฮ้ย
ไซส์น่าจะ9 ขีด 1 โลนะครับไซส์นี้ตัวนี้ ครับนะ ให้พี่ไข่จัดการครับ อาจจะติดตั้งแต่หัวค่ำครับน่าเหมือนมันจะหมดแรงครับ ขึ้นไปเลยขึ้นไปสูงๆเลย หมดแรงแล้วล่ะหมดแรงแล้วครับ
ได้ไหม
เราขวดเทียบให้เขาดูหน่อย นะครับไซส์
ลูกปนินใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ลูกปลานิลหรือปลา
ก็ดี
คดีปลากระดีนี่ปลาดีครับ
ก็ดี เนี่ยค่ำแล้วเนี่ย
หมดแรง เดี๋ยวดูกบตัวนี้ก่อน
นี่แยงอยู่เหรอ
อันนี้เหยื่ออยู่ แต่เหยื่อตายไปแล้ว
สามหลังเนี่ย
ตามหลัง เดี๋ยวไปดูหลังนู้นนี้ครับนะ
นี่มันจูถ่ายเป็นไหม
หลังที่3นะครับ เมื่อกี้กบมันโดดขึ้นโดดลงครับ ยิงไม่ทัน
เหลือ
หลังที่3ยังอยู่นะครับ นะ เขียดใส่เขียดแทนก็ได้
เจอกับใคร
ปลาหมดแรงแล้ว ทำไมถ่ายรูปไม่ใหญ่ ครับไปย้ำ หลังต่อไปครับ 3หลังแรกก็โดนนะครับ โดนปลาช่อนไซส์ประมาณ กระป๋องกาแฟนะครับไซส์ประมาณ 6-7 ขีดนะครับ อันนี้น้ำท่วมไป น้ำพัดแหลกหมดเลยนะครับนะ แต่ทางค่อนข้างเดินจะ สะดวกหน่อยครับ ดีกว่าน้ำไม่มาครับผม ลงไปปักไว้ข้างล่างนึง มันจะมีตัวนะครับเดี๋ยวผม ลงไปก่อน ไม่โดนนะครับมันไม่โดนตัว มีกบครับเดี๋ยวผมจะไปยิงกบตรงนี้ครับ กบโดดขึ้นฝั่งไปแล้วครับ โอ้โหไม่ถูกนะครับน้องๆยิงกบมือเดียวครับเมื่อกี้ พลาดครับเฮ้ยกบสองตัว กบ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  เดี๋ยวเอา โน้ต กบไปขึ้นข้างบนไปแล้ว
นั่งอยู่เนี่ย นั่งอยู่เนี่ย
ฮะ น้ำตีเหรอ
ครับนะสวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้ก็อากาศหนาวครับ วันนี้จะมากู้เบ็ดครับผม จะ มีตัวหรือเปล่าครับมารับชมกันครับตอนเช้าครับ
น้ำลงด้วยปลาลอยเลย ลูกปลา
นะครับนะ ทางลง
เนี่ยลูกปลาลอยฟ้า
แต่วันนี้ผมลืมใส่รองเท้าบูทมาครับ รีบจัดนะครับ นี่เวลาประมาณ6 โมงเช้าครับ หลุดว่ะ
ปลาอยู่บนเลย
นะครับ น้ำลงครับแล้วก็มีรอยกินไปแล้วหลุด หรือขาด
ขาดเหี้ย
เอ้ยนานะครับเบ็ดขาดครับหลังนี้
โอ้
ปลาอะไรเนี่ย หลังนี้เพิ่งมัดใหม่ด้วยเนี่ย ขาดไปแล้วครับหนึ่งหลัง มาดูหลังนี้ครับ หลังที่ติดไปช่อนเมื่อคืนนะครับที่ว่าขาดไปครับ หลังนี้ก็หลุดนะครับ ลูกปลาหายไปแล้วครับ ครับนะ จำไป3หลัง ขาดไปหลังนึงครับหลังที่ติดปลาช่อนเมื่อคืนครับ เสียดายมากครับ ยังเหลืออีกประมาณ20กว่าหลังนะครับ ต่อไปลุ้นกันต่อครับผมจะได้ตัวเปล่าครับเช้านี้ นะครับผม
น่าติดไม่เห็นตรงนี้เราก็ขาดเรื่องไม่สงสัย
จากนี้จะมีตัวป่ะครับ น้ำลงไม่รู้ปลาจะ
โอ้ยโอ้โห
เฮ้ยปลาดิ้นครับนะฮะ
ท่อน
ติดครับติดครับ นะครับ ไปครับ ทางลงมันชันนะครับนะลงยาก จะค่อยลงครับ วันนี้
ว่า
ไส้เดือนมั้ง ไม่ใช่ไส้เดือนนี่หว่า
ปลาย
ลูกปลา
แต่ลูกปลานิลโอ้น้ำแม่งลงหมดเลย
น้ำลงครับปลาเหยื่อปลาลอยเลยครับ
เหยื่อลอยนี่หว่า
ปลาดุกครับอันนี้เป็นลูกปลานะครับ ลูกปลา ปลาดุกกินลูกปลานะครับนะ ดุกไซส์สวยๆครับ สวย เดี๋ยวผมจะเลาะไปทางนี้นะครับที่ว่าเมื่อคืนนี้ ตอนปักเราไม่ได้ถ่ายกันนะเพราะว่าต้องเลาะข้างน้ำไปนะครับมันชันมากครับ นี่ไปเจอกันตรงนู้นนะครับหลังกอไผ่นู้นเลยครับ ครับนะ ปลาขยงมันไล่กัดลูกปลานะครับแต่ไม่โดนครับ มันโดนตะขอเกาะข้างหลังแทนนะครับ โหยดีนะไม่เจอปลาชะโดถ้าเจอปลาชะโดมาอีกตัวเนี่ย สวนกันเลยนะครับเนี่ยนะ
เสียงเหรอ
หนูก็ทำครับ มากินลูกปลาผมแล้วก็ ไม่โดนตัวเบ็ดนะครับตัวเบ็ดเกาะเอา ไปดูหลังต่อไปครับ นี่เหลืออีก2หลังสุดท้ายครับก็หมดแล้ว ได้ปลาดุกตัวเดียวครับเช้านี้ ครับนะ มาถึงอีกหมายนึงครับ อีกหมายที่ อยู่ใต้สะพานนะครับผม โอ้หลังนั้นโดนปลาต่อจนเหยื่อตายแล้วน่ะ จม ทำไมมันจมวะมีปลาติดเปล่า
เออ
ปักไว้สูงไหมเหรอ
หลังนู้นก็จมนะ นู่นน่ะ หลังนู้นติดอยู่ไว้ตรง
ฮะ
หลังนู้นติดอยู่นะเห็นตัวเลยนะ
ใช่ไหม
ใช่
โอ้ทางไปช่อนน้อย ช่อนน้อยติดอยู่ทางนู้นนะครับ
หลังนู้นจม
หลังนี้เหยื่อตายจมครับแต่ไม่รู้มีตัว เมื่อคืนนี้ปักไว้ไม่จมนะครับปักไว้ลอย ลอยมันหลุดอะดิ เหยื่ออยู่แต่ปลาหลุดอะ
เฮ้ยปลานั่นน่ะ
ใช่ไหม
เกียดขึ้นมาข้างบนนี่
เออปลาจมนะครับติดปลาครับ
เนี่ยรอยปลาอยู่นะ
ปลาจมอยู่ข้างล่างดำๆครับว่าทำไมเบ็ดมันจม
เพราะว่ามันกำลังมาจ่อกินเหยื่อ
โอ้ไปช่อนครับตายครับว่าแล้วทำไมมันจม โอ้ตัว
สวยครับ
ครับเดี๋ยวสวยแล้วครับธนะ นอนเลย นี่ครับ ใช้ เท่าเมื่อคืนนี้พอๆกับเมื่อคืนเลย ครับแล้วตรงนู้นอีกหลังนึงนะครับที่ติดนะครับเป็นเหยื่อสดนะครับ เดี๋ยวเราเอาหลังที่ปลาติดก่อนนะครับ เดี๋ยวไส้เดือนจะมีตัวเปล่าไส้เดือนก็ปักไว้ครับ ปลาช่อนไม่โตครับตัวนี้หลังนี้ เห็นไกลๆนะครับ
เฮ้ย
ช่อนป๊อกครับ
ซ้ายเหรอ
หลังนี้ก็หลุดครับหลังนี้ก็หลุดครับนะ วันนี้เหยื่อไปใส่เหยื่อเขียดไปนะครับเมื่อคืน ต้องเอาจิกดินไว้ นี่เป็นปลาสับชั้นป๊อกนะครับ เสียดายหลังที่ขาดไปนะครับตรงหลังแรกที่ได้ไปช่อนเมื่อคืนนะครับขาดไป ครับช่อนป๊อก ครับนะฮะ หลังนี้ปลาดุกครับไส้เดือนนะครับ ปลาดุกมาแล้วครับตอนเช้า แต้มที่สองครับ
มันจะหลุดเลย
จะหลุดนะเนี่ย ติดนานแล้วอ่ะ น่าจะหมดแรงแล้วแหละ เออคือ ทางกระย่า มากับพื้นกันได้มั้ง นะครับนะ เดี๋ยวใครที่สวยครับ ตรงนี้อีก 3-4 หลังนะครับ3 หลังไม่อยู่นะครับไม่ติด หลังสุดท้ายนู้นก็น่าจะไม่ติดนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับผม นะเมื่อกี้ว่า จะไม่มีปลาติดครับมีปลาติดนะครับ โอ้ปลาลูกสาวกำนันอีกแล้ว ว่าแล้วทำไมปลาดุกมันไม่ค่อยติด ปลาลูกสาวกำนันปลาเนื้ออ่อนมากวนนะครับ นี่ครับ นะ ตัวแค่เนี้ยเมื่อคืนได้ไป2นะครับ ครับนะ นี่ผลงานตอนเช้านะครับปลาช่อนมาอีก1ตัว ปลาดุก2ตัวนะครับ อันนี้ผลงานเมื่อคืนนะครับ เราจะเอามารวมกัน กันไซส์ไล่ๆกันครับ ครับนะ ไว้เจอกันทริปต่อไปครับผมวันนี้สวัสดีครับ